พี่นาอังกฤษเนี่ยเป็นคนที่แข็งแรงมากเป็นคนที่แข็งแรงถึงขั้นแบบไม่เจ็บไม่ป่วยเลย แล้วอยู่มาวันหนึ่งพี่นามีอาการแบบผิดปกติของร่างกายอย่างรุนแรงทันทีพี่นาไปตรวจปรากฏว่าเจอทันทีพี่นาไม่ได้มีอาการแบบบอกมาก่อนเลยนะว่าโอ๊ยฉันมีก้อนมีอะไรฉันเป็นอะไรพี่นาบอกไม่มีอาการมาก่อนเลยไม่มีทุกคนแล้วอยู่ๆอะค่ะพี่นารู้สึกปวดท้องมากนะคะแล้วไปหาหมอ ไปเอ็กซเรย์หมอบอกว่ามีก้อนเนื้ออยู่ในมดลูกเท่ากระป๋องเบียร์ค่ะทุกคน โอ้โห เท่ากระป๋องเบียร์ นะคะเท่ากระป๋องเบียร์อยู่ในท้อง แล้วพี่พี่กระแตพี่กระแตก็ถามใหญ่เลยพี่แต่อ้าวมันใหญ่ขนาดนั้นน่ะแล้วพี่นาคำไม่เจอเลยเหรอคะแล้วพี่นาเนี่ยแบบไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอคะทุกคนเชื่อไหมบางอย่างอ่ะ คุณเคยได้ยินไหมรู้อีกทีเป็นมะระยะสุดท้ายอย่างเงี้ย ปรากฏว่าหมอก็เอาชิ้นเนื้อไปตรวจทุกคนพบว่าเป็นมะระยะสามถึงสี่ค่ะ เป็นมะระยะสามเข้าระยะสี่ ต้องทำคีโมด่วน ทีนี้จนอ่า พี่นาอังกฤษอะค่ะตัดสินใจนะคะสั่งมากินทุกคนปรากฏว่า แน่นอนแกสั่งมากินแกก็ต้องรับผิดชอบตัวเองแล้วเนาะเพราะว่าครั้งที่ห้าไม่ยอมไปให้คีโมแล้ว ปรากฏว่าทุกคนในการกินครั้งแรก เนื่องจากเพิ่งไปทำคีโมมาร่างกายอ่อนแออะไรทุกอย่างผมร่วงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย พอกินไปปุ๊บนางก็กินชาแคปซูลด้วย แคปซูลเป็นฤทธิ์ร้อนชาชงเป็นฤทธิ์เย็น ฤทธิ์เย็นก็เป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นมีฤทธิ์ร้อนผสมนิดหน่อยเพื่อให้มันเอ่อเป็นหยินหยางส่วนแคปซูลของเราเป็นสมุนไพรแท้ๆไม่ใช่ยาไม่ใช่สารสกัดแต่เป็นสมุนไพรแท้ๆบดละเอียดใส่เข้าไปในแคปซูลนะคะอันนั้นมันเป็นฤทธิ์ร้อนส่วนใหญ่ฤทธิ์เย็นนิดเดียวนะคะทีนี้แกก็กินทั้งฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นเกิดภาวะกระทุ้งนะคะกระทุ้งตัวที่แกไปทำมาพี่นาไม่กลัวเพราะพี่นาเข้าใจภาวะกระทุ้งพิษก็คือมันอาจจะขับถ่ายหรือมันอาจจะท้องผูกหรือมันอาจจะเจ็บกระดูกร้อนปวดเนื้อปวดตัวมีไข้พวกนี้เขาเรียกว่าภาวะกระทุ้งพิษซึ่งจริงๆแล้วเป็นภาวะปกติมากๆมันจะไม่ได้ทำให้คุณทรมานอะไรเลยมันคือภาวะธรรมดามากๆภาวะพวกนี้มันเกิดขึ้นได้กับคนที่ปกติและไม่ปกติอยู่แล้วเพราะเราไม่รู้ว่าร่างกายเรามีพิษเยอะไหมนะคะมันก็พยายามที่จะขับพิษขับสิ่งแปลกปลอมขับสิ่งที่มันไม่รู้จักออกอย่างเงี้ยค่ะทีนี้มันคงไปจับได้ว่าในร่างกายมีเคมีที่เอาไปรักษามันก็จะพยายามขับเคมีให้แบบนี้ค่ะมันก็เกิดอาการร้อนวูบวาบมีไข้อะไรอย่างเงี้ยพี่นาไม่สน no สน no care นะคะกินไปเลยทุกคนปรากฏว่านะคะกินไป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 พอถึงกำหนดตรวจก็ไปตรวจอ่ะหมอบอกว่าอ้าวทำไมอาการเริ่มดีขึ้นอ่ะหมอก็ ให้กลับบ้านนะคะเสร็จแล้วปึ้งปึ้งก็ไปตรวจจนล่าสุดไปตรวจทุกคนหมอบอกว่า มันเป็นไปได้ยังไงค่าเลือดของพี่นา ปกติ ค่าเลือดปกติค่ะ จากมะระยะสามสี่ นะคะ ตอนนี้พี่นาไปตรวจไป check up ทุกอย่างทั้งเลือดทั้งทุกสิ่งอย่าง ภาวะเลือดเป็นภาวะเลือดที่ปกติไม่มีเชื้อ นะคะทุกคน นี่คือสิ่งที่เราฟังแล้วเรารู้สึกแบบว่าโอ้แม่เจ้าขนลุก